อีกหนึ่งปัญหาค่ะที่พบมาตลอดนะคะเนื่องจากว่าบางพื้นที่นั้นตื้นเขินโดยเฉพาะพื้นที่ของแม่น้ำหรือว่าลำคลองที่มีการรองรับน้ำไปดังนั้นค่ะจึงต้องมีการขุดลอกคลองโดยเฉพาะแม่น้ำปิงเองทางประธานกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎรค่ะลงพื้นที่ติดตามการบริหารงบประมาณในการแก้ไขปัญหาน้ำตื้นเขินโดยเฉพาะแม่น้ำปิงค่ะ การขุดลอกแม่น้ำปิงค่ะยังคงดำเนินการอยู่นะคะโดยจะมีการประชุมค่ะแล้วก็บริหารจัดการแล้วก็ลงพื้นที่ทำการติดตามการสำรวจความคืบหน้าการขุดลอกกันด้วยที่ห้องประชุมสามชั้นสามอาคารอำนวยการศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นายสุรเชษฐ์ปวีณวงศ์วุฒิประธานกรรมาธิการการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎรค่ะลงพื้นที่มาติดตามการบริหารงบประมาณโครงการในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่โดยนายศิวกรบัวป้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมรวมถึงการชี้แจงข้อมูลด้วยและการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพอศอสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหมวดงบกลางเพื่อทำการขุดลอกแม่น้ำปิงเป็นการป้องกันอุทกภัยในจังหวัดเชียงใหม่ก่อนที่คณะจะลงเรือทำการสำรวจพื้นที่ไปติดตามการขุดลอกแม่น้ำปิงที่บริเวณฝายพญาคำเทศบาลนครเชียงใหม่สำรวจลำน้ำปิงค่ะตามจุดต่างๆไปจนถึงท่าเรือหน้าวัดฟ้าห้ามนะคะซึ่งขณะนี้ค่ะมีการดำเนินการในภาพรวมคืบหน้าไปแล้วร้อยละ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ ในส่วนของช่วงกลางลำน้ำปิงที่ไหลผ่านอำเภอเมืองก็มีการดำเนินการไปแล้วร้อยละ สามสิบห้าจุดห้าสี่ แต่ยังคงพบปัญหาแบบนี้ค่ะถือว่าเป็นปัญหาสำคัญเลยเนื่องจากว่ามีตะกอนดินทรายอยู่ในแม่น้ำมีความแข็งตัวแล้วก็ทำให้ต้องใช้รถแบ็คโฮตะกุยดินให้ร่วนซุยก่อนแล้วจึงใช้เครื่องจักรดูดออกมารวมถึงท้องน้ำนั้นก็มีเศษขยะอยู่เป็นจำนวนมากกลายเป็นอุปสรรคในเวลาที่มีการดูดตะกอนดินทรายขึ้นมาก็จะเห็นว่ามีขยะปะปนอยู่ทำให้ติดค้างภายในเครื่องจักรสำหรับการขุดลอกแม่น้ำปิงค่ะจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องก็คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จตามกำหนดในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ซึ่งถ้าพูดคุยกับชาวบ้านชาวบ้านก็จะบอกว่าในลำน้ำปิงเนี่ยแหละค่ะไม่ได้มีการขุดลอกมานานนับสิบปีมันก็เลยทำให้มีทั้งดินมีทั้งทรายแล้วก็มีขยะปนอยู่ข้างในพออย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าลำน้ำตื้นเขินเวลาที่น้ำไหลลงมาเขาจะเตรียมการในการรองรับน้ำด้วยเพราะว่าช่วงนี้ภาคเหนือพอฝนตกหนัก
ค่ะ ค่ะ
น้ำก็มาจากทั้งเมียนมาด้วยมาจากบ้านเราด้วยแล้วก็บางส่วนเองก็จะไหลในพื้นที่ของประเทศไทยตอนบนเดี๋ยวจะไหลลงมาในพื้นที่ภาคกลางอีกเขาก็เลยมีความเป็นห่วงเป็นใยเลยจะต้องมีการขุดลอกแบบนี้เพื่อเป็นการรองรับน้ำเป็นการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่นั่นเองค่ะ
ค่ะ